เด้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะ <coughs> สบายดีเด้อพี่น้องจ๋าสบายดียามสายเนาะ เข้ามาอีกมื้อนี้ช่วงเช้าเนาะ หลังคาใกล้สิแล้วแล้วเด้พี่น้อง พอดีช่างจดรายการให้ไปซื้อของอีกเนาะ เดี๋ยวเราสิไปซื้ออัน ไปเฮ้ยแล้วล่ะบ่ ช่างจดรายการให้ไปซื้อของไปซื้อไม้เสลาไปซื้อสังกะสีพี่น้อง มีหลายรายการอยู่ มีน็อตมีหยังแหน่ แล้วก็ขึ้นสิขึ้นไปซื้ออัน สีมาทาไม้ในตูบอีก เพราะว่าเมื่อวานนี่น่ะ สลอยน่ะบ่รู้เนาะว่าสีทาไม้มันมีสีสแลกสีหยังน่ะบ่รู้เนาะ ไปซื้อสีเคลือบเงามาพอดีเลยแล้วก็ไปทาแป้นมันก็มันก็บ่เป็นสีแล้วเนาะ เพราะว่ามันเป็นสีเคลือบเงาเดะ ก็เลยสิได้ไปซื้อสีมาใหม่อีก เพราะอยากให้แป้นนั้นมีสีแล้วจั่งใช้สีสีเคลือบเงาเนาะในตูบนะ มันจั่งสิงามแบบว่าเราแนมมาในตูบมันก็มีสีขาวเนาะ ทาเหล็กแล้วก็สิมีอันสีไม้น่ะเนาะ มันก็สิงาม นี่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนี่ เฮ็ดหลังซ้อนพี่น้อง <laughs> นี่อันนี้เขาเฮ็ดหลังซ้อนจ้า ทางนี้ก็สิสูงเนาะทางนั้นน่ะสิต่ำ <coughs> ใกล้แล้ว ใกล้สิได้เป็นรูปเป็นร่าง เขาเจ้าเฮ็ดก็หกคนแต่ว่าเขาเจ้าก็มาครบเบิดคุมื้อเลย บ่ยังจดของสิไปซื้อ ไปเฮ้ยแล้วแหละ
ได้เป็นทรงเป็นสนะ เอาเอาแบบป้องเหรอ หรือเอาแบบธรรมดา ของเขาจะ
ของแม่ปิงนะ
อืม
ธงไผนี่
ชอบอ่ะ
เดี๋ยวสิเอาซองถุง ของเราน่ะแก่สุกแล้ว สุกพร้อมทาน ถุงละซาวบาท นั่นน่ะนี่อายุ
อืม
ห่อละร้อยเด้อเขาเจ้าเฮ็ด ไปซื้ออันเลี้ยงช้างก่อน อะไร สี่สิบบาท เห็นเอื้อยอยู่ เฮามาซื้อสีทาตูบใหม่ เลือกว่าสิเอาสีใดหนึ่งสอง ข้อยว่าสีนี้ สีไม้สัก ศูนย์หนึ่ง เนาะ มาซื้อเครื่องเรือนสีทาไม้
ซื้อคำ
มันมี ซี โอ เอ กับอิหยังก่อน
ที โอ เอ
มีแต่อันนี้
กับเบเยอร์
สามลิตรกว่า
น้ำลิตรไป
พันสามมันมีแบบหยังละที่เราผสมอะ เอาศูนย์หนึ่ง
ผสมใส่มันเหนียวแห้ง
แบบให้มันทาง่าย ขอเอาสีไม้ตัวนี้พี่น้อง
ผสมแบบ
แต่อันนี้ อันนี้ปุ๊กหนึ่งนี่พอดีกับ
ศูนย์เก้ามันสิ มันบ่แม่นตูบไม้มันสิซ้ำโพดข้อยคิดว่า แดงพม่าเขาเลือกเอาตัวนี้ศูนย์หนึ่ง เธอมีว่าข้อยอยากได้สีนี้ แต่เลาบ่แนะนำมันหลอนไวเลาว่า เลยเอาตัวนี้ สีนี้ก็งามคือกัน
แห้งพี่น้อง สีแลกเกอร์นี่เงาเลย
แต่กี้ว่าอยากได้สีนี้คือกัน
โอ้โห
เย้ ในที่สุดก็ก็ได้กินอเมซอนมีเอื้อยแล้วเลี้ยงเนาะ ขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อเนาะ พอได้มีแฮงพากันมาซื้ออันของเครื่องเฮ็ดเรือนซื้อสังกะสีมาเบิ่งเนาะ ว่าสิเอาแบบใดอิหยังอยู่ไสที่จริงนะเราอยู่เรือนแล้วเราสั่งมาก็ได้แต่ว่าเราอยากมาเบิ่ง
ไปเบิ่งตัวจริง
เพราะว่าเพดานรอบนอกมันมีหลายขนาดมีความหนาความบางมีหลายหมดหลายแบบเนาะ
มาชิมดูตัวใส่นมละลายพิเศษ
บ่หวานแต่ว่ามันมันข้อย
อืมมันอย่างเดียวเลย หวานบ่แห้ง
อืมนี่พี่น้อง
แบบเจ้าหมักแน่นอน
ขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อเลี้ยงอเมซอนสองผัวเมีย
คุณหลายๆเด้อพอดีได้เติมพลังเลย มีแห้งไปซื้อของเลย
เฮงๆรวยๆเด้อมื้อนี้ขายของดีๆถูกเลขรางวัลที่หนึ่งนี่รายก่อนรายก่อน
รายการที่ต้องซื้อตอนนี้
ไป
รายการที่ต้องซื้อของ
จากรายการสิบสามรายการ
แม่น
ตัวที่สองเลยจ้ะข้อยส่งให้เจ้าแล้ว
ตัวที่สองยังยังอีกรายการหนึ่ง
อืม
ไอ้ฝ้าเพดาน
สองรายการ
เพดานรอบนอกเออสองเลย
ประมาณสองหน้าเจียจ้าจักสิเบิดเงินเท่าใดมื้อนี้
แม่นหลายหมื่นอยู่เขาว่า
อืม
เฉพาะ
นี่แหละรายการไปสั่งของพี่น้อง
ซื้ออีกรอบสุดท้ายพี่น้อง
อืมรอบสุดท้าย
แม่นพวกหลังคาอิหยัง
เย
ขอบ้ข้างขอบเผิงหั้นล่ะซื้ออีกรอบเดียวแล้วก็จบบัดนี้
ใกล้สิถึงฝั่งแล้วพี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวหลอยบ่าวอ้อยนี่เด้อเนาะ พอได้มีแฮงสู้ต่อ นี่ มีแฮงแล้วนี่ได้กินนี่ก็ได้ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงจ้าตอนนี้สิบสองโมงครึ่ง ออกดูโทรศัพท์เจ้า บ่ได้กินกาแฟอันชาเขียวซำบัดนี้
นมหลาย ไอ้
มันบ่มันเขามีอิหยังเกาะผงครีมเทียมบ่
ครีมเทียมคือ
อื้ออันนี้เขาใส่อันน่ะ
ใส่นม
เขาจะใส่นมอันนมจืดของงัว นมงัวแดงแดงนะพี่น้อง แต่ว่าเป็นนมจืดกระปุกใหญ่ๆค่ะ เขาใส่นั่นแหล้ว มันบ่แม่นครีมเทียมที่เฮ็ดให้มันมัน แม่นบ่ครีมเทียมเฮ็ดให้มันมันเหรอวะ เออ มันบ่มีเด้เนาะเฮ้ย ก็ใส่แค่นม กินยามใดยามใดก็ชาเขียว จะกินหยัง
คือเก่า
อิหยัง
เอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ เอื้อยจักเลามักกินหยังเกาะเลาเว้าน่ะ ลืมเลย มื้อละสามจอกเลาว่า สองจอกสามจอก
เอเอสเปรสโซ่
มาซื้ออยู่ในเมืองพู้นแหละ
อื้อแล้วบ่ถือเนาะ
กับหนาบางเนาะ
อืม
อันนี้เรามาซื้ออันเพดานรอบนอกเนาะ
อ๋อมีสามแบบ
เออมีสามลาย
มีสามแบบสามลาย
อันนี้ปล่องนี้ใหญ่เนาะห่างอันนี้น้อย
แบบได้หนาได้บางแหละ
ซ้ำกันเนิดความหนา
เออ
ต่างแต่ลายมัน
ความความยาวเด้จ้ะสำคัญบ่
เมตรเศร้าความยาว
เมตรสอง
ขายอันแผ่นเท่านี้
เจ็ดสิบบาท
แผ่นละเจ็ดสิบบาท
แม่น
เลือกซอยนี้แบบนี้ <laughs> ข้อยว่าเอาตัวนี้ดีกว่า
พอเอา
ตัวแรกนี่เขาสิทาง่ายกว่า
อันนี้ก็ง่าย
แม่นบ่
อืมง่ายกันง่ายกัน
เอาตัวใดเฮ้ย
บ่ต่างกันน่ะคอก็มักจะคือคล้ายคือเจ้ามักเลยก็
มักก็เอาโลด
ว่า
อืม
เอาอันนี้อ้าย
มัน ไข่คือลายไม้อะนะ
อันนี้เอาหกสิบแปดแผ่น
ลายใหม่เนาะ
เราเอาลายแผ่นนี่บ่ได้รูดบ่
ซื้อสีลายนี่ห้าสิบเอ็ดเซน
จะได้มีตัวหนากับตัวกลางนะมาเบิ่ง
มาเบิ่งสีลาย
ส่วนหลายเขาเจ้าเอาตัวเรียบเลาอะ แล้วแต่ความมัก ไปเรายังทาสีขาวอยู่
อืม
แต่ว่าช่องหยังนะคือกันเพดานรอบนอกเนาะเราสิซื้อนี่
กะซ่องน่ะสำคัญคือ
สี
ห้อง
โค้ง
ลาย
แบบว่าเรา
ตัวนี้แหละ
เราติดกับอันนี้เด้เพดานเราบ่ได้ยิงน็อตเนาะ
อืม
อืม
ใช้อันนี้เกาะเพดานยึดเพดาน
โค้งมัน
โครงอันนี้มีตัวหนากับตัวบาง
อืม
ราคาต่างกันได้
ตัวนี้สี่ห้าบาทตัวนี้สามราคา
สี่สิบห้าอันนี้บ่ได้รูดบ่
กับบริบาลกลาง
ตัวนี้แต่ว่ารูดเท่าใดนี่
สี่บาทดิ
สี่สิบบาทเนาะ
อ่า
เอาห้าสิบเอ็ดเซนสีลาย
ห้าสิบเอ็ดเซน
และอัน อันนี้นะห้าสิบเอ็ดเซนได้ห้าสิบเอ็ด
มันมาจิกมาจอกเนาะ
ห้าสิบเอ็ดเซนเออเลือกเอา
เราซื้อเองเราก็เอาตัวมันดีเนาะใส่เรือนเราน่ะพี่น้อง แล้วอยากให้มันทนมันทานเพิ่มไปหลายปีเราก็เอาตัวดีใส่
ห้าสิบเอ็ดเซน และอันสากยมนะ
เนาะ
สากยม
เอาใส่ฉากนี่เลย
สากยม
เด้เฮ้ย
ไม่ใช่สากยมเป็นเลย
อันนี้บ่อ้อยเจ้าเว้านะ
ใส่ใส่ไม่ใส่ฉาก
ไม้เซรา
สีอันเดียวกันได้หน่อยกับผ้าอัน
ไม้ ไม้
ผ้าเพดานเลยเนาะ
ไม้เทระ
บ่เอาเอาสีตัวนี้เลย
มันมีขอบมัน
ตัวนี้พร้อมถึงแดดเด้นี่ล่ะสีของแท้นั่นเลย
อ๋อ
ที่จริงเราอยากได้สีขาวแต่มันบ่มี
ตัวนั้นน่ะยังบ่แม่นของแท้
เพราะว่าข้างเราก่อขึ้นเราต้องใช้ไม้เทอร่าน่ะ สาวหลอยสิเอาสีเทาพี่น้อง ใช้สีเทา
ใช้สีเทาอ่ะ
สีเทาสีเทาเหมือนเลย
แน่
มันยังสิมาอยู่มื้อนี้บ่เจ้าเจ้าใส่มื้อใดนี่
มื้อใด พร้าวอยากอันนั้นอยู่
ได้
ครับ
อยากให้ส่งมื้อนี้ละ
ขาวแม่นบ่เอ่ย
อืม
เราสิเอาขอบมันทางเทิงเลยพี่น้อง
เนาะ
กันลมทั้งเทิง
เอามาด้วยรูปเรือนสิเอาสิเฮ็ดเดี๋ยวสิให้เบิ่งรูปเรือนแบบบ้านเนาะ
ง่ายว่า
แต่มันก็สิบ่ได้คือในนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้อง
นี่เรือนเราน่ะสิเป็นแบบนี้
นี่สาวหลอยเฮ็ดทรงแบบนี้
สิเป็นทรงนี้
หลังซ้อนอันนี้เด้อ
ไปต้องหาไป
ทุกคน อันนี้เด้อแบบบ้านสาวหลอยนะ ทรงแบบนี้จ้า แต่ยังบ่ได้รู้ว่าสิ เราสิขีดขอบแบบนี้บ่ เบย
อันนั้นเขาเอิ้น
เอาบ่
ช่องลม
เอิ้นช่องหยังของมัน
ยัง ว่าสิราคาเท่าใด
นี่นี่สิเอาแต่หลังแบบนี้แหละพี่น้อง หลังซ้อนแนวนี้ ทรงก็มันก็บ่คือแนวนี้เป๊ะเพราะเรือนเรามันต่ำเนาะ แต่ว่าทรงคร่าวๆก็แบบนี้แหละจ้า คันเราเอาขึ้น
แบบ
บ่อนจอดรถเนาะ อันนี้บ่อนจอดรถเรือนสาวหลอยนี่ก็สิแบบนี้คันเราเอาขึ้น
มันแม่นคันแม่นเราเติมเสาอีกเสาหนึ่งสิคือ
และข้อยสิเอาไม้เฌอร่าสีเทาแบบนี้ เพดานรอบนอกสีขาว แล้วก็อิหยังอะนะ แผ่นโกบบ่เฮ้ย
โค
เขาเอิ้นหยังสัง
สังกะสีขอบข้าง
สังกะสีขอบข้างสีเทา
เออ
เนาะ แล้วก็เอาอันนี้เด้นี่ไม้เฌอร่าสีขาวสีอันครีมนี่ไปทาเป็นสีขาวขอบมันนี่เนาะ
เขาเอิ้นกันลม
นี่แหละ ทรงนี้พี่น้อง แต่มันก็บ่คือแบบนี้เป๊ะหั้นแหละ
อืม
แต่ว่าทรงนี้ <laughs> มันเฮ็ดหยังได้บ่หลายดอกเรือนเรานะ
แม่นเพราะว่าบ่แม่นเรือนตั้งใหม่
อืม บ่แม่นเรือนตั้งใหม่
เราอยาก
ก็แค่ดัดแปลงนู่นนี่นั่นหน่อยหนึ่ง อันนี้ของที่เราซื้อเนาะ มีน็อต มีอันนี้ อันนี้มันเป็นของไทยเนาะ แล้วก็สิมีอันลูกกลิ้ง มีสี แล้วก็ไม้เฌอร่า แล้วก็เพดานรอบนอก ยังสังกะสีเนาะ ยังสังกะสีสิ่งที่ต้องซื้อนะ ไม้เฌอร่าน่ะแต่ว่ามันเอาแต่สีขาวพี่น้องสีเทาร้านเราบ่มี ต่อไปเราก็สิไปซื้อสังกะสีเนาะ เดี๋ยวเบิ่งว่าสิเบิดเท่าใด อันนี้ถุงหนึ่งมันมีอยู่ร้อยชิ้น ร้อยอัน แต่ว่าเราก็บ่ได้ซื้อไปเป๊ะดอก ซื้อไปเผื่อไว้ เพราะว่าบางทีเขายิงเขาก็เฮ็ดเหี้ยเฮ็ดเสียอิหยังประมาณนี้ เหี้ยไปนำ แต่ละถุงนั้นมีร้อยอัน มันมีน็อตสั้นน็อตยาว รวมเบิด หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบบาท โอ้ยปลายมันบ่ได้รูดบ่ ปลายมันบ่ได้รูดบ่
นี่เท่าไหร่หมื่น หมื่นหนึ่งพัน หมื่น หมื่นสอง ครบบ่
จักแล้วข้อยบ่ได้เป็นคนสั่ง นี่จ้าของ เบิดเงินหมื่นห้าพัน หนึ่งร้อยสิบบาท
หมื่นสองแม่นบ่
หมื่นสองเอาได้นี่ ไปไปเมื่อ
อ๋อ
หมื่นห้าพัน ยังบ่ได้ซื้อสังกะสี โอ้ย ความคิดว่า อยากอัดประตูทางในน่ะ แล้วมาเจาะในบ่อนอันกล้อง หัวคันไดหั้นเด้พี่น้องในเรือนหลังใหญ่น่ะ คือสิบ่ได้เฮ็ดแหล้วงบสิเบิดแล้ว เฮ็ดตามงบ อันนั้นสิไว้ให้พ่อใหญ่เลินเฮ็ดให้ เนาะ เพดานทางในเราก็คือสิบ่ได้เฮ็ดดอกพี่น้อง
หลาย
มันเบิดหลายแหละ
เนาะ
ซื้อมายิกมาย่อยมียิกมาย่อยแล้วเบิดหลาย ไว้เฮ็ดนำหลังซะ
เพดานนั่นเพดานเป็ดปองน่ะก็แพงพี่น้องแผ่นละสิบเจ็ดสิบบาทพู้น
ไม้เฌอร่าแล้วก็แผ่นละร้อยซาวบาทนะซาวนะสังกะสีสิเอานำตาเจ้ยบ่ อันนี้เด้ซะ
อืม เอ็น เค นี่สุดยอดร้อย
โอ้ยหิวข้าวกินข้าวจกใจทองมาเด้อกินข้าวเด้อ เฝอน้ำตกหมู มีเลือด มีซี้นเนาะ มีถั่วงอก มีลูกชิ้น อันนี้สลอยมักเส้นนุ่มๆเปื่อยๆเฝอลาว
สิตั้งฉายาให้เมียแล้วพี่น้องบัด เด็กเส้น
อืม เฝอ
เด็กเส้น
แต่แซ่บมาเด้อกินข้าว อืม เรามาแวะกินข้าวก่อนเนาะ รู้สึกว่ามันอยากตอบแสง
มาถ่าย
ฮะ
มาถ่ายกัน
กิน
อ้าวของข่อยมาแล้วผัดกะเพราหมูกรอบ
อ้ายหาไปไสตอนน่ะ
น้ำซุป
อ๋อ
เอา
อยากตอบแสงบ่
เด็กเส้นพี่น้อง
เรารอท่าคำตอบจากช่างเนาะ เพราะว่าให้ท่าให้ช่างสั่งสังกะสีให้อยู่ อั่น อยู่ท่าบ้านหนองบัวทางบ้านเขาเจ้ามันเป็นสังกะสีของไทยเขาเจ้าใส่เรือมานะแบบ <coughs>
ของไทย
และ รอคำตอบอยู่เนาะ
ว่ามันมีสีที่เรา
อยากได้บ่
มักบ่อ่า
แต่ว่าสังกะสีตัวเรือนหลังใหญ่สลอยเอาสีขาวแบบธรรมดามันบ่แพง เอาแบบนั้นเนาะ เพราะว่ามันอยู่สูงเราแนมเบิ่งแล้วมันบ่ได้เห็นหลังคาสีหยัง
เราใส่ขอบแล้วบ่เห็น
เออเราใส่ขอบ มันสิมาเห็นสังกะสีตรงที่ อั่น ทางหน้าที่เขาม้างออกก่อนนั่นเด้พี่น้อง ตัวก่อมาทางหน้านะ ข้อยก็เลยคิดว่าสิเอาสังกะสีอะสีเทาเนาะ ไม้เทอร่าน่ะเอาสีเทา แล้วเราสิทาสีเรือนน่ะสิเป็น อั่น เทาอ่อนเนาะ เพราะว่าสลอยเบิ่งมาแบบใดก็คันไม้เทอร่าสีอื่นบ่งามพี่น้องบ่งามเท่าสีเทา เราเอาแต่ตัวดีตัวหนามันก็เลยแบบสิเบิดหลายแหน่
แม่น
อืม
สังกะสีก็เอาตัวหนา ศูนย์จุดสาม หั้นแหละพี่น้องหนาแรง มันมีหนากลางบาง สังกะสีก็หลาย
อุ๊ย ลืมเปิด
แบบ
เวลาสะลอยน่ะไปนั่นไปนี่ไกลไกลเมื่อยเมื่อยข้อยอยากกินแบบแนวซดร้อนร้อนมีแรงอะ ข้อยมักสิกินอั่น
ข้อยมักเผลอก็ว่าแหน่
เออ ข้อยมักกินเฝอกินข้าวเปียก
เออ <laughs> มันจะเอาสดน้ำร้อนข้อยมักจั่งซี้ สาวลอยน่ะมักกินอั่นเฝอกับก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเพิ่นมักแบบพวกเส้นนี่นะ ส่วน
ข้อยมักเส้น
ส่วนข้อยนี่ก็มักอยู่แต่ว่ามันบ่อยู่ท้องข้อยหั้นนะ
มา มาเด้อกินเฝอ
ข้อยสิมักกินอิหยังที่แบบกินข้าว แบบมันอยู่ท้องกุ้มได้เบิดมื้อจั่งซี้นะ ผมบ่ค่อยมักกินแบบ
ข้อยมัก
จ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊ก
มัก
คันกินเฝอแล้วมันบ่อยู่ท้อง
บ่มักส้ม ข้อยเป็นคนบ่กินหวานพี่น้อง บ่มักหวาน ข้อยมักเวลาไปกินผักแล้วเฝอหลายหลาย เอ๊ย น้ำผักหลายหลายมันแซ่บ
คันแม่นแท้นี่อยู่ไทยแฮ่งคัก เขาเจ้าแบบ เรียงผักเป็นถาดเลยเดะเฮ้ย คักแล้วจั่งมันจะไปกิน อ่ะแก๊บ เป็นไง
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะ
ได้ซื้ออีกรอบนี้แหละพี่น้องรอบสุดท้ายแล้วซื้อหลายอย่างก็คือสังกะสีอิหยังหลายอย่างเนาะเห็นบิลสองบิลหั้นล่ะก็คือจบรอบนี้ในเรือนเนาะซื้อรอบสุดท้าย
แล้วสิมุงก่อนจั่งก่อบ่
เออมุงก่อนจั่งก่อเพราะว่าย้านฝนตกแหน่กับแดดร้อนแดดแหน่จั่งซี้นะก่อทั้งก่อทั้งฉาบมันร้อนแดดเดะ
อืม
<clears throat> คันมุงแล้วแล้วก็คือบ่ได้เสี่ยงฝนตกจั่งซี้นะ
ท่าเบิ่งพี่น้อง ความภาคภูมิใจของเราสองคน
แม่นหามาด้วยน้ำพักน้ำแรง
เพื่อสิได้ส่ำนี้เนาะใช้เวลาจะแม่นจักปีสี่ปีนี่แหละ
แม่น แถมเราสองคนก็คือแบบก็สิได้เงินแต่ละบาทเนาะเฮ้ยสู้ซนกันมาแบบบ่ได้พักได้ผ่อนนั่นล่ะพี่น้องคือที่เห็นน่ะทั้งถ่ายคลิปทั้งเลี้ยงหมูทั้งอิหยังหั้นล่ะเอ้าจั่งใดก็สู้สู้เนาะพี่น้องไอ้ยังจั่งใดก็ยังมีอั่น เอฟ ซี หรือว่าพี่น้องเพิ่นให้กำลังใจอยู่เนาะก็ยังมีแบบก็มีกำลังใจแล้วก็มีแรงสู้ต่อหั้นนะ
เฮาดีอย่างหนึ่งพี่น้อง ดีบ่อนว่าแม่เนาะเฮ็ดหยังเลาก็คอยช่วยหั้นเดะพี่น้องตั้งแต่เกลือหมูเอาลูกแบบเลาเฮ็ดทุกอย่างเฮ็ดช่วยเห็นเราบ่ว่างนู่นนี่นั่นเลาไปแล้วเดะ
แม่น แม่นเว้าตามตรงซะคันแม่นว่าบ่มีแม่ให้ซุมเรานี่ลำบากเพราะว่าบ่มีผู้เอาลูกให้เนาะ
อืม ยาก การถ่ายแค่แต่หยัง
แต่ก็ดีตรงที่ว่าแม่เลาก็เข้าใจจั่งซี้นะว่าลูกไปหาเงินหาคำเลาก็เออเอาลูกเอาหลานให้จั่งซี้นะ
แล้วเมื่อยเลาบ่เคยจ่มว่าเมื่อยเดะเลาบ่เคยจ่มเลยลางเทื่อเราก็อิโตนเลาอยู่บ่ได้อยากให้เราเอาแต่แบบว่าเราบ่ว่างเราคือไปคือนั่นแหละแล่นซื้อของพ่อแพ้คันบ่ออกไปผู้เดียวมันก็บ่แล้วคือเก่าเดะ
เออ มันก็บ่มีผู้ปรึกษาหั้นเดะคันไปผู้เดียวมันก็แบบว่าเออบ่มีผู้ปรึกษาจั่งซี้นะว่าเอาตัวนั้นตัวนี้ดีบ่จั่งซี้นะ
สิเอามานำผัดมันยากมันแดด
อืมแม่นยาก
ขึ้นรถลงรถไปทางนั้นทางนี้
เออเดี๋ยวก็สบายแล้ว
กินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง
อืมอดเอาอีกบ่เหิงดอกซื้ออีกรอบเดียวรอบสุดท้ายนี่แหละเนาะ
เปิดให้อยู่เฮ้ย
เปิดเปิดแล้ว
ที่เขาเรียกแล้วก็มึงอ่ะเพราะว่า เขาจะไปส่งของให้เฮามื้ออื่นเนาะ พอเฮาสั่งรวมกันบนเดียวแล้วบางอย่างมันก็มื้ออื่นมาเด้
แม่น
อันนั้นสิไปสั่งที่ละบอนที่ละบอนมันหน่อยเขาจะบ่ไปส่ง
มัน แม่นแพง
อยู่บ้านก็มีร้านก่อสร้างแต่ว่า ราคามันก็สิสูงเนาะ
แม่น
ไอ้ เฮาก็อีกอย่างหนึ่งมันสบายย้อนว่าเฮามีรถส่วนตัวเนาะ
แม่น
เวลาไปเลาะซื้อของอยู่นี่นั่นมันก็สิไวก็ง่ายกว่าก็เมื่อยเฮา แต่ก็ประหยัดแน่จังซี้นะเออ พอได้ลดผ่อนหลายๆอย่างเนาะ
แม่น
ลดกันสิบบาทยี่สิบบาทก็หลายอันมันก็หลายพันเด้พี่น้อง
แม่นเขาเขาไล่ชิ้นละยี่สิบบาทได้แผ่นฉลาก
เขาไล่เป็นชิ้นก็ไม่จะละเขาจะบ่ได้ไล่เป็นมัดเป็นแพ็คหยังเลยนะ
แม่น เขาไล่แผ่นละบ้านเฮานะขายแผ่นละร้อยสี่สิบ
แผ่น แผ่นละร้อยเศร้า
อันนี้อยู่พี่ร้อยเศร้า
บ่แต่บางที่เอาลายเขาก็จะกระรุ่นกันบ้านเฮา บ่ได้ถาม
รุดกระรุดบ่หลายดอก
เริ่มเลยพี่น้องเขาเจ้าก็สิมุงสิหยังเนาะ หาเบิ่ง ดีใจ คันมุงแล้วพู้นแหละคนจั่งสิเออดีใจขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง จะคล้องให้ก้อนดินจี้เรืออยู่พอได้ออกไปเฮ็ดห้องน้ำอยู่นะ คันแม่นก้อนดินจี้เรือหินทรายอิหยังเรือนี่นะ เขาสิบ่คิดยากเลยได้ห้องน้ำอยู่นานะ หลายคนก็ส่งมา แบบบ้านนู่นนี่นั่นแล้วก็ คันห้องห้องในบ้านนี่นะพี่น้องเนาะหลายหลายแบบ มันก็ว่าให้ขันอีกสองห้อง ก็เป็นความเพิ่นพี่น้อง มันสิได้เป็นสัดเป็นส่วนเนาะ นี่แหละกระถาเบิ่งงบนี่แหละ งบบ่หลายก็หยุดเนาะแล้วแล้วก็หยุด เสร็จพอยังเลื่อนมาเฮ็ดต่อ ก็ต่างว่าเออเราเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ บ่ได้หลายคนจังซี้นะ อ่ะ วันนี้ก็มาซื้อของเพิ่มจ้า คลิปนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องส่วนนี้ก็สิได้วุ่นๆแล่นซื้อของ เบิ่งเฮือนเบิ่งตูบเนาะ ไปแล้วสบายดี